จ้าพี่น้อง มื้อนี้หลังจากขวัญปลูกข่าไปเรียบร้อยแล้ว ขวัญก็จะมาหอบเฟืองใส่จ้ะพี่น้อง ขวัญบ่อยากให้หญ้ามันเกิดขึ้นแบบว่าไอ้แซมข่าเนาะจ้ะ ขวัญก็เลยจะได้เฟืองมาฮองหม้องบริเวณที่เราบ่ได้ปลูกไว้ คือบริเวณที่มันว่างมันหยังนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเฟืองมาใส่ไว้ พอคลุมหญ้าไว้ในเบื้องต้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเราปลูกแบบปลอดสาร เราสิบ่มีการฉีดยาฆ่า คลุมหญ้าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เอาเฟืองนี่ล่ะจ้ะคลุมหญ้าไว้ ก็เป็นการแบบว่า เราเอาใส่ฝุ่นใส่หยังไป ไอ้ หรือว่าหดน้ำหดหยัง น้ำมันก็สิซุ่มอยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้อง อ้าว ขวัญก็เฮ็ดเวียกคือเก่าจ้ะพี่น้อง เอ้า <laughs> แฟนก็เฮ็ดเวียกอยู่อีกฝั่งทางหนึ่ง ลูกสาวก็เบิ่งยายท่าจ้ะพี่น้อง ขวัญก็มาหอบเฟืองมาหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็น ถ้าอยู่บ้านก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ พอดีเฟืองอยู่ไร่นานี่ ปี ปีเมื่อกี้ ปีที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ได้อัดเฟืองไว้เนาะจ้ะ โอ้ย ก็ถือเป็นโอกาสดีพอดี ได้เฟืองมาเฮ็ดเกษตรข้างบ้านข้างหยังไปเนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยแหน่ก็อดเอาพี่น้อง <laughs> ก็ไคกว่าอยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า แต่ละมื้อแต่ละเว็นชีวิตขวัญก็บ่มีหยังดอก นอกจากเฮ็ดกับข้าวให้ผู้เฒ่ากิน แล้วก็เฮ็ดเกษตร แล้วก็เบิ่งดูแลพ่อแม่ไปในแต่ละมื้อ อันนี้ อันนี้ก็เป็นการดูแลอีกอย่างหนึ่งก็คือสิดูแลอาหารการกินเนาะพี่น้อง ว่า ว่าสิปลูกของปลูกหยังที่มันบ่มีสารพิษเนาะ เทิงก็ อั่น ซื้อหลายมันก็บ่ไหวเด้พี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่เราใช้ เราใช้ทุกมื้อเลย เฮ็ดกับข้าวแทบ แทบจะทุกเมนูเลย ใน ในภาคอีสานเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มีข่ามีตะไคร้อยู่ในสวนเจ้าของนี่ โอ้ย จกเงินเจ้าของซื้อเดือนหนึ่งสิไหวบ่พี่น้อง รายได้ก็แฮ่งบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สู้สู้กันไปว่าซั้นดอก วางรากฐานไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จักมันสิได้ผลส่ำใดล่ะ รอท่าเบิ่งกับขวัญเด้อพี่น้อง ขวัญก็สิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง คอนเทนต์ขวัญก็จะบ่มีหยังก็คือชีวิตประจำวันจ้ะพี่น้อง ขวัญผ่านการสร้างรายได้แล้ว แต่ว่ายอดวิวก็มันก็บ่หลายก็คือว่าหั้นล่ะ ที่ ที่เพิ่นบอกว่าถ้า ถ้าเฮ็ดไอ้ ถ้าเฮ็ดไอ้ อ่า ชีวิตประจำวันมันก็บ่มียอดวิวหลายปานใดแหล้วว่าซั้น อ้าว ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้อง ก็จักสิว่าจั่งใด เพราะว่าเราก็บ่ได้เก่งคอนเทนต์เนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่แม่นคนเด่นคนดัง อีกอย่างหนึ่งก็เพจขวัญนี่ก็ติดเหลืองติดหยังอยู่ แม่นสิเฮ็ดคอนเทนต์ดีปานใด เอ ไอ บ่นำส่งก็ ก็บ่ได้ดอกจ้ายอดวิว ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ อาศัยความขยันและอดทนของเจ้าของเนาะจ้าพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ก็ผ่านการสร้างรายได้ก็ว่ายอดเยี่ยมแล้วล่ะเนาะ อ้าว ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ สักมื้อมันสิเป็นมื้อของเราดอกเนาะพี่น้อง เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปถ่ายไว้ก็จักสิถ่ายอิหยังก็ถ่ายเจ้าของเฮ็ดเวียกนี่ก็มานั่งพากย์เอาพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ทุกอย่างให้มันเป็นต้นฉบับของเจ้าของก็โอเคแล้วล่ะ จั่งใดขวัญก็ขอบคุณทุกการรับชมของของพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลุงป้าน้าอาที่เบิ่งให้ขวัญจ้ะพี่น้อง ขวัญก็เบิ่งให้หมู่เจ้าคือกันนั่นล่ะ ยามมื้อแลงมาก็นอนเบิ่งโทรศัพท์จ้ะ แลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้อยเบิ่งเจ้า เจ้าเบิ่งข้อย สักมื้อมันสิประสบความสำเร็จเองล่ะ ว่าซั้นดอก รายได้ รายได้ตอนนี้ก็คือออกไปขายของแหน่ ยามมื้อเช้าแหน่ อั่น พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำจ้ะพี่น้อง ซื้อหลายก็บ่ไหว ก็จั่งว่าอยากปลูกนั่นปลูกนี่ไว้ ก็เทื่อมันสิได้ผลก็อีกโดนอยู่ดอกพี่น้อง ก็พู้นล่ะนะ หน้าฝนมาพู้นล่ะเนาะ พอดี ฝนเท่งลงมานี่ก็ทุกอย่างก็สิบ่งามแหน่บ่